สวัสดีครับ วันนี้คนที่ 27 ตุลาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็สายๆของวันจันทร์นะครับเนาะ คลิปนี้จะมาแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ให้ FC ทางช่องก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ ส่วนข้อฮานอยลงให้แล้วนะครับเนาะ ช่วงเช้า ช่วงประมาณ 9 โมง 10 โมงนะครับเนาะ ถ้าใครยังไม่เห็นที่เป็นขอฮานอยก็ เข้าไปดูได้ครับเนาะ กดตรงรูปคนน้ำมันรูปบ่าวสารคามครับเนาะ ซ้ายมือด้านล่างครับเนาะ กดตรงรูปคนเข้าไปชมรับฟังได้ครับเนาะ อยากดูคลิปไหนเข้าไปค้นดูได้เลยว่ามีหมดทุกคลิปนะครับ ส่วนสายๆมาก็เป็นของลาวพัฒนานะครับเนาะ วันนี้วันจันทร์ก็มีลาวพัฒนาด้วย จันทร์พุธศุกร์ครับเนาะ ลาวพัฒนา ขอตำลาวที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับ ฆ่าเวลารอศึกใหญ่ศึกเงินแสน ที่หลายคนรอคอยครับเนาะ บางคนก็ไม่สนใจศึกใหญ่ครับเนาะ บางคน FC ทักมาหลังไมค์เลย ทางไลน์ครับ เพราะว่าแอดลงฮานอยให้ทุกวันเลยนะ เพราะว่าเขาไม่สนใจศึกใหญ่ เขาบอกซื้อยากครับ เขาบอกอุตส่าห์หาข้อมูลแทบตาย ก็จะจัดหนักจัดเต็ม พอถึงวันขึ้นเวทีก็โดนโครงการหารสอง โครงการคนละครึ่งเข้าไปก็ถอดใจกันไปนะครับเนาะ ศึกเล็กดีฝ่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับเนาะ ขอให้ถูกเป็นพอนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็แล้วแต่เนาะ เลือกเอาเนาะ เลือกเอา ใครชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะครับ บ่าวสามลงแนวทางให้ทั้งสามอย่างครับเนาะ ทั้งนอย ลาว ไทยครับเนาะ ก็พยายามดูหัวข้อให้ดีครับเนาะ ดูหัวข้อให้ดี เพราะว่าลงทั้งสามอย่าง พยายามดูจำหัวข้อให้ชัดเจนนะครับเนาะ แต่ถ้าอาจารย์บางอาจารย์อื่น เซียนอื่นก็ง่ายเนาะ เขาให้เนี่ยรัฐบาลไทยอย่างเดียว ฮานอยอย่างเดียวนะครับเนาะ ก็ดูหัวข้อชัดเจนนะครับเนาะ ดูหัวข้อชัดเจน ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มาถ่ายคลิปสดเหมือนเดิม ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ ที่สวนบางกระเจ้าเนาะ แถวพระประแดงนะครับเนาะ ปั่นจักรยานลอดอุโมงค์ต้นไม้ สูดอากาศบริสุทธิ์ริมหนองน้ำเนาะ ธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับ สายรักธรรมชาติก็แนะนำเหมือนเดิมครับเนาะ ที่สวนบางกระเจ้า บรรยากาศร่มรื่นครับเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์ หายใจเต็มปอดนะครับเนาะ ปั่นจักรยานเหนื่อยก็มีที่ให้นั่ง กินขนมนมเนย ถ้าไม่อยากนั่งก็ปูเสื่อนอนก็ได้เนาะ เอาที่สะดวก บ่าวสามปูเสื่อนอนเรื่อยนะครับเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์นอนเอาหมอนไปด้วยครับเนาะ หมอนเล็กๆไปนอนสูดอากาศบริสุทธิ์ ผ่อนคลายวันหยุดนะครับเนาะ บ่าวสามชอบไปนะครับเนาะ ตรงนี้ครับ ตรงที่บ่าวสามถ่ายให้ดูนะครับเนาะ ข้างๆสะพานภูมิพลนะครับเนาะ อยู่ฝั่งพระประแดงนะครับ ปอดของคนพระประแดงนะครับเนาะ บรรยากาศดีมากครับเนาะ บรรยากาศดีมาก สายรักธรรมชาติแนะนำเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ดูผลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนนะครับเนาะของ คอตำลาวนะครับเนาะศุกร์ที่ผ่านมา เลข6ตัวนะครับ มี98 16 77นะครับ98 16 77 2ตัวล่างก็16นะครับ3ตัวบนก็7 6 7 7นะครับ16กับ6 7 7นะครับ ก็2ตัวล่างก็2ตัวบนก็7 7เบิ้ลครับเนาะเบิ้ลพี่เขาเบิ้ล บ่าวซ้ำให้แนวทางไปเสียดายครับเนาะเสียดายมาก บ่าวซ้ำเด่น4รอง5นะครับ เด่น4รอง5จับคู่ให้ก็ เสียดายครับเนาะไม่เข้าพอเรียกเด่นเรียกตั้งหลักไม่มานะเพราะจับคู่ลำบาก บ่าวซ้ำเน้นไปให้ที่40 41 51ครับเนาะพี่เขาออก6116ได้แค่เฉียดครับเนาะถ้าเด่น5รอง6เต็มเต็มไม่รอดครับเนาะถ้าเด่น5รอง6เต็มเต็มแน่นอน เพราะว่าหลักหน่วยถูกแล้วครับเนาะหลักหน่วยถูกแล้วแต่หลักสิบ หลักหน่วยเลขเด่นไม่มาก็อย่างที่เคยบอกประจำนะครับว่า ถ้าเลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มาครับเนาะจับคู่ลำบากครับเนาะ จับคู่ยากแน่นอน เลขเด่นเลขตั้งหลักเป็นพระเอกนะครับเนาะเป็นพระเอกเลย 50% มีถูกแน่นอนถ้าเลขเด่นเลขตั้งหลักถูกต้องนะครับ ก็เมื่อวานได้แค่เมื่อวันศุกร์ได้แค่เฉียดครับเนาะเฉียด วันนี้ลุ้นกันใหม่ครับลุ้นกันใหม่ สำหรับคอตำลาวครับเนาะคอตำลาว วันนี้ขอให้เป็นไปตามคาดนะครับขอเป็นไปตามคาด วันนี้เด่น9รอง8นะครับสรุปจดไว้นะครับสรุปจด สรุปแคปก่อนรอแคปเหมือนเดิม เด่น9รอง8นะครับ ก็ซื้อให้ติด2ตัวนี้ไว้ครับเนาะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด มีลุ้นแน่นอนนะครับเนาะมีลุ้นแน่นอน2ตัวนี้ครับเนาะ ติด2ตัวนี้ไว้นะครับติด2ตัวนี้ไว้ ถ้า9มาก็91 92 93 94ถ้า8มาก็81 82 83 84ทวนอีกครั้งนะครับลาวพัฒนา เด่น9รอง8นะครับ จับคู่ให้ก็91 92 93 94 81 82 83 84นะครับ8คู่ 8คู่นี้นะครับให้เน้นไปที่92 93แล้วก็83นะครับ92 93 83 3คู่นี้เราชอบที่สุดในวันนี้ วันจันทร์ที่27ตุลาคมนะครับเนาะ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับเนาะ 3 ตัว มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม วันนี้ก็มี 692 693 783 782 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้เน้นไปที่ 692 693 783 นะครับ 692 693 783 เป็นชุดเน้น 3 ตัวนี้ครับเนาะ ชุดเดียวกันนะครับกับชุด 2 ตัว ชุด 3 ตัว ชุดเดียวกันนะครับ แค่หลักร้อยมาวางข้างหน้านะครับเนาะ ถ้าใครชอบหลักร้อยเป็นเลข 6 ก็เอา 6 ใส่ทั้ง 4 ชุดเลยนะครับ หรือใครชอบ 7 ก็ 7 ใส่ทั้ง 4 ชุดเลย เราสามแยกเป็น 2 ชุดนะครับเนาะ อย่างละ 2 ชุดหลักร้อยนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ครบถ้วนแล้วสำหรับทางของลาวพัฒนาวันนี้ครับเนาะ ทั้งชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับเนาะ ขอตำลาวชอบก็จัดไปนะครับเนาะ จัดไป <coughs> ลาวพัฒนานะครับเนาะ ช่วงหัวค่ำนะครับเนาะ ทุ่มหนึ่งเอ้ย 5 โมง 6 โมง ทุ่มหนึ่ง ก็ลุ้นฮานอยไปก่อนนะครับเนาะ ทุ่มครึ่ง ฮานอยจบก็พักกินน้ำกินท่านะครับเนาะ ก็ลุยต่อที่ลาวพัฒนารอบ 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มลุยกันต่อ 2 ทุ่ม 25 หรือ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับเนาะ รู้เรื่องนะครับเนาะ ออกหมู่ออกจ่านะครับเนาะ วันนี้ก็มั่นใจเหมือนเดิมนะครับเนาะ มั่นใจเหมือนเดิม ถ้าไม่ได้ผิดพลาดเป็นไปตามคาด เจอแน่นอนนะครับเนาะ ติด 2 ตัวนี้ไว้นะครับเนาะ 9 กับ 8 นะครับ ติด 2 ตัวนี้ไว้ ถ้าไม่ชอบที่บ่าวสามจับคู่ก็เอาไปประกบตัวอื่นได้เลยนะครับเนาะ มีตัวอื่นดีๆมาจากไหน จากอาจารย์ไหน เซียนไหน หรือว่าทำมาได้เองนะครับเนาะ ไปประกบได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่มีมาตัวมาประกบนะครับเนาะ ก็ตัดทิ้งเลยที่บ่าวสามจับคู่ให้ทั้งหมด หลักละ 4 คู่ตัดทิ้งให้หมดเลย เอาไปประกบ 6 คู่ที่เหลือนะครับเนาะ เอาเป็นว่ารู้กันนะครับเนาะ 6 คู่ที่เหลือมีอะไรบ้าง ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ